สบายดีมื้อนี้มาพบกับช่องหงจ้าอีกแล้วมื้อนี้หงจ้าสิพาพี่น้องมากิน ข้าวกับ ก้อยหอย ผักก็มีผักกาด อ่าผักกาดดอก แล้วก็บักถั่ว บักแตงน้อย ก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหงจ้านำเด้อช่วยเป็นกำลังใจหงจ้านำเด้อหงจ้าก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน ไปพี่น้องมากินข้าวกันยามมื้อแลงกินข้าว ก้อยหอย ก้อยหอย อ่า sorry <laughs> บางแน่เป็นตะกินคือหยัง ว้าย อืม แซ่บ กินกับผักกาดดอก แซ่บอยู่แล้วพี่น้อง มามาพี่น้องมากินข้าวแลงกับหงจ้า ก้อยหอยเอาบักถั่วหั่นบักถั่วใส่น้ำ หั่นบักถั่วยาวใส่น้ำ ช่วงนี้บ่ได้นึ่งข้าว ซื้อซื้อข้าวมากิน ข้าวก็หา กินแต่ตำหลายก็ ตำพี่น้องเบื่อ แต่ก็มักนั่นแหละแต่ว่า เปลี่ยนไป ก้อยหอยแหน่ก้อยปลาแหน่ หลายอย่างหลายแนวแต่ละมื้อบ่รู้สิกินอิหยัง เปลี่ยนมื้อไปกิน แต่ละมื้อกิน ซับกันหลายก็เบื่ออาหาร เบื่อกับข้าว ถ้ามันคืออยู่บ้านเฮา ยามนี้อยู่บ้านเฮา กินหล่อบ่เอ้ยยามนี้ ไปหาคุยจิหล่อฮะเหี่ยปากนะบ้า มันแซ่บ ไปหาคุยจิหล่อมัน หัวโพนน้ำ มาขัวหอมเนาะ ทำสิแซ่บ ที่รออยู่พี่มันกับ ไปซื้อในตลาด มันบ่มันมา พระเจ้าก็คือสิค้างไว้มั้ง ไงมั้ง อยู่บ้านเฮา ขุดมาแล้วก็มากินก็มันมัน ยามนี้มันมัน ออกมาแล้วกินฮอดบ้าน แต่เมื่อขุดจะรอ ขุดจะรอแกงหน่อไม้หน่อไม้ไหลบ้านเฮา หน่อไม้หาไม้ใหม่ๆมาแกงซุ่มกัน แกงนั่งกินชุ่มกับ บักบวบให้ใช่ไหม ทำสิแซ่บ อันนี้มากิน บ่มีหมู่กินกับมามากินกับพี่น้อง มากินกับ พอมามากินกับพี่น้องมันก็แบบบ่แซ่บ กินผู้เดียวงำงำงำ พี่พี่วิวกับเพื่อเพิ่นจะมากิน เฮาอิ่มก่อน โอเคท่านขอตัวกินก่อน อัน พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย